โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ 316 หมู่ 2 ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น มีนางพัชรินทร์ชัยสมบัติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์พลคชา นางเพ็ญประภาซุยกระเดือง และนายเวียงชัยอติรัตนวงศ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากร 65 คน มีนักเรียน 1,205 คน สรุปผลการปฏิบัติงาน เพื่อเสนอขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษา ด้านวิชาการยอดเยี่ยม องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยรวม สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาของปีการศึกษาที่ผ่านมา มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูมีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย การพัฒนาสื่อนวัตกรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีความสามารถได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัลดีเด่น ระดับชาติ 14 รางวัล ระดับจังหวัดและเขตพื้นที่การศึกษา 5 รางวัล ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านกายภาพ มีจำนวนอาคารเรียนและอาคารประกอบเพียงพอกับการใช้งาน ระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี จัดสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียน100%ได้เรียนรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการประหยัดพลังงาน ตัวชี้วัดที่ 4 ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจร่วมกัน มีการปฏิบัติงานตามพันธกิจของสถานศึกษา เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการบริหารงานงบประมาณโปร่งใส ตรวจสอบได้ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำนวนผู้เรียนที่ออกกลางคันน้อยกว่า3%นักเรียนที่จบตามหลักสูตร100%ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติ 5 รางวัล รางวัลระดับภูมิภาค 3 รางวัล รางวัลระดับจังหวัดและเขตพื้นที่ 5 รางวัล ตัวชี้วัดที่ 5 ด้านสื่อและเทคโนโลยีด้านการสอน มีอุปกรณ์และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนเพียงพอ ทันสมัย มีการส่งเสริมพัฒนาการใช้สื่อและเทคโนโลยีแก่ครูผู้สอน มีผลงานวิจัย หรือการประดิษฐ์และสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับรางวัลดีเด่นทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีได้แก่ นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยการบริหารจัดการด้านการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ภายใต้เสี่ยวสมาร์ทโมเดล โดยใช้นวัตกรรม ออนซอนออนไลน์ไฟล์ออนซอนโมเดล และได้เผยแพร่ผลงานในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ และสื่อออนไลน์ รายการทีวีช่อง 3 ช่อง 7 เป็นแบบอย่างที่ดีและเหมาะสมกับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ตัวชี้วัดที่ 6 ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น มีการให้บริการอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน เขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่น ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านต่างๆ ของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ของชุมชน เขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่น รวมทั้งมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและชุมชนในการพัฒนาการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน มีการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่นและบริบทของสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อจัดการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า มีการจัดการสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3 การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และมีคุณภาพเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด มีการจัดทำระบบรายงานผล การวัดและประเมินผลต่อนักเรียนและผู้ปกครองที่ถูกต้อง รวดเร็ว ตัวชี้วัดที่ 4 การจัดหาพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ มีการใช้สื่อการเรียนรู้เพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการจัดการเรียนรู้ และมีการขยายผลการใช้สื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพแก่ผู้ที่สนใจ ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในด้านการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรอย่างครบถ้วน มีการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อพัฒนาช่วยเหลือ และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง และมีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างวินัยนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาสถานศึกษาด้วยความร่วมมือของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน